สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มนะคะ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มจะพาเด็กๆ มาประดิษฐ์การเดินทาง 3 เส้นทางกันค่ะ ต่อจากเมื่อวานนะคะ วันที่ 18 ตุลาคม พศ 2564 ที่เราได้ทำค้างไว้นะคะ วันนี้เราก็จะมาระบายสีตกแต่งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เด็กๆใช้สีไม้หรือว่าสีเทียนนะคะ ระบายสีรูปยานพาหนะต่างๆ ให้สวยงามนะคะ เด็กๆอาจจะเลือกตามความสนใจได้เลยค่ะ อาจจะระบายทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาระบายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พอเด็กๆระบายเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดตามเส้นปะได้เลยค่ะ พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็นำยานพาหนะของเรานะคะ ไปติดลงบนงานนะคะ ที่เราได้ทำไว้วันก่อน นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พอติดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆ ด้านบนของเราก็จะมีเครื่องบิน มีเฮลิคอปเตอร์นะคะ จะอยู่บนท้องฟ้า ส่วนถนนนะคะก็จะมีรถยนต์ค่ะ แล้วก็น้ำนะคะก็จะมีเรือ แล้วก็มีเรือดำน้ำค่ะ เด็กๆติดกันถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปล้างมือให้สะอาด แล้วก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย